11:08 นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ 11:08 แล้วนะครับตอนนี้ สาธุสาธุครับ
วางติดกันได้น้ำอ่ะ
ตอนนี้ 11:10 นะครับ 11:10 หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงด้านหน้านี้นะครับ
โทรศัพท์วางครับ
วางโทรศัพท์ไปข้างตัวครับเอายกขึ้นมาครับเร็ว ยกของครับ สาธุครับสาธุสาธุครับ
มาทางเขตนี้ ตะป๋องพูดภาษาเหนือนะครับเนาะ
ไม่ต้องก้มมากครับ
สื่อสารกับญาติธรรมของเรา นะครับ เตรียมยกน้ำนะครับ
ประเคนของครับประเคนของ ประเคนของหลวงตาครับ ยกของขึ้นมาเสมออกครับยกของขึ้นมา
ของแขนเลยนะพี่นะแล้วก็เตรียมยกน้ำนะให้ท่านมาใกล้ๆก่อนค่อยยกเด้อเดี๋ยวจะหนัก นะครับ
สวัสดีค่ะติดตามเพจมาตลอด
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม คุณแม่รีบถ่ายเด้อถ่ายแล้วรีบเข้าข้างในเด้อ สาธุสาธุครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ผมอะไรของแขนแบบนั้นแหละครับ
ก้มนะครับไม่ต้องก้มเดี๋ยวจะ
ถูกต้องเลย
เอาหมวกออกจากมือ
หมวกออกครับหมวกเอาหมวกออก
วางโทรศัพท์ครับวาง ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ วางเลยครับวาง
วางมือถือแล้วพนมมือนะครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มครับ
สาธุครับ
ขยับไปยังไง
ผม
ครับคุณครับ ทางหน้าเดี๋ยวนะเสาทางเราออกอันนี้ถ่ายรูปอะไร
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
วางครับโทรศัพท์วางครับ วางลงเลยครับ
นะครับนี่ก็ญาติธรรม
ก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ
ครับอ๋อคนท้องป่ะพี่ อ๋อคนท้องนะครับท่านหยุด ได้ให้นมกับคนท้องนะครับ ท่านจะเมตตาคนท้องคนแก่คนชราเด็กผู้พิการ
ครับผู้หญิง
นะครับ
ถ่ายรูป
นี่ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านมาอำนวยความสะดวกสวัสดีครับผม ครับผม <laughs> นะครับ พี่ๆตำรวจนะครับท่านมาอำนวยความสะดวก จุดแยกนะครับของถนนนะครับ
วางลงเลยครับวางพื้นนะครับวางพื้นเลย อันนี้ยกอันนี้ถวาย ถวายจาก ถอดหมวกได้ครับ
นะครับ มองไปนะครับญาติธรรมท่านก็ดีใจมากนะครับเนาะชาว อำเภอแม่สอดนะครับท่านดีใจมากเลยครับ
ที่บ้านนะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
นะครับ
นะครับท่าน นี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับเนาะเป็นโอกาสดีนับว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่า เป็นปีใหม่นะครับเป็นปีใหม่นะครับเนาะ ท่านรับพรนะครับเป็นมงคลทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกน้ำถวาย โทรศัพท์มือถือรีบวางนะครับโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์วาง โทรศัพท์วางมือถือออกจากมือนะครับ ไม่ต้องก้มนะ
นะครับหลายคนหลายท่านก็อยากได้ภาพนะครับเนาะเป็นมงคล บางคนก็จะนำไปอัดกรอบนะครับตอนที่หลวงตาท่านก็หัวให้นะครับเนาะ ก็เข้ามาดูนะครับของผมถ้ามีก็แคปเอานะครับ
เดี๋ยวไม่ได้เคาะลูก ไม่ต้องก้ม
ถ้ามีภาพตัวเองนะครับเนาะ
นะครับไม่ต้องก้ม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายได้ทุกคนหรือเปล่านะครับเพราะว่าญาติธรรมเยอะมากนะครับ อาจจะถ่ายไม่ได้ทุกคน
ยกน้ำ
นะครับเนาะ
แต่ไว้ครับน้ำเยอะแต่ไว้ ยกน้ำขึ้นครับตัวไหนยกได้ยกนะครับยกได้ยก โทรศัพท์ที่ถ่ายที่ว่างนะครับยกครับยกครับโทรศัพท์กับพื้นครับกับพื้นโทรศัพท์วาง
เป็นบ้านคนนะครับเป็นบ้านคน ที่หลวงตาจะพักเท้า ช่วงเที่ยงนี้นะครับ
รูปนี่ผมมีอะไรแล้วไหมเอ่ย ยกของขึ้นนะยกของขึ้น
เตรียมพร้อมนะครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องยื่นนะครับ ไม่ต้องยื่นมือเข้ามานะครับ
นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่จะเลี้ยวโค้งนะครับจุดที่จะเลี้ยวโค้ง
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม ยกน้ำครับยกน้ำ
ท่านจะเลี้ยวแล้วนะครับ
ยื่นเข้ามาครับพี่ ไม่ต้องยื่น อย่าขวางเลนหลวงตานะครับ
เปิดช่วงหน้าไว้นะครับเปิดช่วงหน้าไว้ก่อน เปิดช่วงไว้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับจับภาพลงไปด้านล่างให้ญาติธรรมของเรารับชมนะครับ ครับญาติธรรมของเราเยอะมากนะครับ จุดนี้นะครับนี่ ดูนะครับ ผมอยู่ด้านบน ผมจะจับภาพลงไปให้รับชมนะครับนู่น พี่น้องเราชาวอำเภอแม่สอดเยอะมากครับ
เคาะยัง เคาะแล้ว โอ้ วางแม่วางท่าน แม่
ตอนนี้หลวงตาท่านเดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ
แม่สอดนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับนี่ ตั้มดั้มซิ่งครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม นะครับพี่ๆท่านบอกว่าตั้มใช่ไหมนะครับผม นี่ก็ ญาติธรรมนะครับเจ้าของบ้านแล้วก็พี่น้องนะครับท่านมารอด้านบนนะครับนี่ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่น นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับมันก็ด้านหน้านะก็จัดเตรียมไว้ให้หลวงตาท่านได้พัก เท้าช่วงเที่ยงนะครับ
ได้ยินแต่เสียงวันนี้ได้เห็นตัวจริง
ได้เห็นตัวจริงไหมฮะสวัสดีครับผม คุณแม่ท่านบอกว่าได้ยินแต่เสียงวันนี้เห็นตัวจริง
ได้เห็นตัวจริงค่ะ
รอมา3 วันแล้วค่ะ
<laughs> รอ3 วันแล้วนะครับโอ้รอ
ก็มารอเลยค่ะ
ครับผมนี่วันนี้ท่านมาโปรดถึงที่เลยนะครับ
ถือว่าเป็นบุญมาก
นะครับท่านบอกว่าถือว่าเป็นบุญมากนะครับเนาะ
บุญมากมายเลย
เป็นมงคลแล้วนะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับเนาะโชคดีมากเลยนะครับ ครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าอำเภอแม่สอดนี่โชคดีมาก นะครับหลวงตาท่านมาโปรด ปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับนี่ท่านมานั่ง ฮะ
เผ่าบกยอค่ะ
เผ่าอะไรนะพี่
เผ่าบกยอค่ะ
เผ่ามะกะยอนะครับ
อยู่แม่สอดนี่แหละค่ะ
อยู่แม่สอดเนาะ นะครับนี่ท่านมารอรับหลวงตาอ่ะมาแล้วนะครับสิ่งของที่เรานำมาเนาะเรายกขึ้นนะครับเนาะยกขึ้นเดี๋ยวหลวงตาท่านจะเคาะ เราก็วางลงได้เลยนะครับ ท่านเคาะก็หมายถึงว่าท่านเคาะรับน้ำให้เราเราก็จะได้บุญในการถวายน้ำนะครับ เคาะหัวก็คือเคาะให้พรนะครับ มาได้เลยนะครับคุณแม่ นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับผม อันนี้ชาวเผ่ามกยอ สาธุครับผมท่านมารับพรจากหลวงตา ตอนนี้ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วหลวงตาท่านพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน บรรยากาศด้านในนี้ก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับนี่ ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับด้านบนนี่ลมพัดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ